สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้พบกับ ออส AT Bike เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำจักรยานไฟฟ้านะครับทั้ง 3 รุ่นนะครับ บางรุ่นก็แนะนำไปแล้วนะครับในบางคลิปนะครับ รุ่นแรกที่เห็นนะฮะที่เป็นสีแดง แดงน้ำเงิน คันแรกที่มองเห็นตัวนี้ T-Rex Bike นะครับเป็นรุ่นที่มาใหม่ล่าสุดเลยลูกค้า รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ ถือว่าเป็นรุ่นที่คุณภาพสูงมาก นะคันต่อไปก็ คันที่2นะสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลที่มองเห็นกันอยู่ตัวนี้เป็น รุ่น Fuyu นะครับ Q2 ก็มาใหม่เช่นเดิมเบาะน้ำตาลนะครับ หลายคนที่ถามหาอยู่นะครับทักเพจมาได้เลยนะครับ แล้วก็คันต่อไปเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยมากๆ T-Rex เหมือนกันนะครับคันนี้ก็เป็นน้ำเงินนะครับ T-Rex เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นงานคุณภาพนะครับคุณภาพสูงมาก อัตราเร่งเวลาบิดนะครับเวลาออกตัวนะฮะดีมากๆเลย นะเวลาขับ smooth ขับสบายนิ่งมาก แล้วก็คันนี้Lulae V18 นะครับราคาไม่สูงนะครับล็อตนี้จะมาเนี่ยจะเป็นเบาะน้ำตาลนะครับที่เห็นจะเป็นสี grey เนาะ นะสีนี้ เหลืองเทานะฮะสวยมากหน้าจอของตัว V18 นะครับเขาจะเป็น ทรงกลมประมาณนี้ เสียงเงียบนิ่งนะฮะเหมือนกันอันนี้เป็นในตระกูลของ Lulae นะครับ ถ้าเป็น ที่มาใหม่ล่าสุดก็จะเป็น T-Rex หน้าจอเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ นะครับ ฟังเสียงนะฮะ จะนิ่งกว่าหลายๆรุ่นนะฮะ ถือว่าคุณภาพสูงมาก ตัว รุ่น Fuyu Q2 นะครับ หน้าจอก็จะคล้ายๆกัน นี่ Fuyu นะครับ นี่ คุณภาพถือว่าโอเคเลย ข้อแตกต่างนะครับ ในบางเรื่องก็ ถ้าเป็น Fuyu เนี่ยแบตไม่สามารถ ยกออกมาได้นะครับมันจะไม่มีกล่อง นะฮะไม่มีกล่องใส่ แบตเหมือนกับตัว T-Rex นะครับ สำหรับคนที่อยู่หอนะครับสะดวกยกขึ้นไปชาร์จบนหอบน โรงแรมนะครับก็ต้องเป็นรุ่น T-Rex รุ่นประมาณนี้นะครับ เรื่องของคุณภาพรายละเอียดต่างๆก็สอบถามเพิ่มเติม ใน ข้อความเพจหรือ โทรมาที่เบอร์ 082-150-8565 อันนี้เป็นเบอร์ผมนะครับหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับสอบถามก่อนก็ได้ นะ ต้องการสเปคนี้ต้องการสีนี้ประมาณนี้ สอบถามกันมาก่อนถ้ายังเหลือในสต็อกทางร้านก็จะแจ้งมาเหลือ ถ้าไม่เหลือก็จะแจ้งไปเลยว่าไม่เหลือนะครับ ก็สามารถจับจองได้ครับนะโดยที่ไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในการจับจองเลย นะครับ ที่เห็นกันอยู่นะสนใจรุ่นไหนก็สอบถามมาได้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมออน AT Bike ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ